เมื่อชาวต่างชาติได้มาท่องเที่ยวที่เมืองไทย แล้วเขาก็อยากสัมผัสกับประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็อยากเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเขา วันแรกเขาตั้งใจจะมาสำรวจกรุงเทพประเทศไทย ซึ่งเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา ก็เป็นความประทับใจแรกของเขาตั้งแต่การเดินทางบนถนนที่พลุกพล่าน ไปจนถึงการสัมผัสวัฒนธรรมที่มีความดึงดูดใจ การเริ่มต้นผจญภัยที่ประเทศไทยนั้น เป็นสิ่งที่ผู้คนใฝ่ฝันที่จะเดินทางหรือย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย หรือกำลังคิดว่าจะย้ายจากสหรัฐอเมริกาไปยังประเทศไทยดีหรือเปล่า มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ ตั้งแต่การเดินทางไปจนถึงอาหารเลย ในขณะที่เขาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแล้วดูวัฒนธรรมท้องถิ่น เขาจะพาไปลองดูอาหารไทยแท้ๆ และจะไปสัมผัสบรรยากาศและการเดินทางโดยระบบขนส่งสาธารณะ รวมทั้งไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจแห่งนี้ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เขาได้อยู่ที่กรุงเทพและกำลังจะออกไปเดินเล่นข้างนอก และขณะนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้าแล้ว เขาได้ลงลิฟต์เพื่อจะออกไปสำรวจที่กรุงเทพ ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเลยจริงๆ เขาบอกว่ากรุงเทพนี้มีขนาดที่กว้างใหญ่มาก เขาไม่เคยเชื่อสายตาตัวเองเลย เมื่อเขามาถึงที่ประเทศไทยแล้วจริงๆ เขาอยู่ในลิฟต์ เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้นะคะ เขาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งที่นี่นะคะ ก็มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีโรงภาพยนตร์ซีนีเพล็กซ์ที่มีขนาดใหญ่อีกด้วย ซึ่งก็อยู่ใกล้กับที่พักมากๆ เมื่อได้ออกมาจากลิฟต์แล้ว เขาก็ได้บอกว่าเขาจะแวะไปส่งของที่ไปรษณีย์อีกด้วย ส่วนที่ด้านล่างของตึกนั้น เขาบอกว่าบริเวณล็อบบี้นั้นก็มีความสวยงามมากๆ และมีความสะดวกสบาย มีตู้กดสินค้าขนาดเล็กของเซเว่นด้วย ซึ่งก็มีความสะดวกสบายแล้วก็เจ๋งมากๆ ที่พักที่นี่จะมีครบทุกอย่าง มีทั้งสระว่ายน้ำ มีห้องออกกำลังกาย และเมื่อเดินมาอยู่ที่หน้าตึกแล้ว ที่นี่ยังมีรถไฟฟ้า แล้วก็มีสถานีที่อยู่ใกล้ๆอีกด้วย ซึ่งวันนี้อากาศค่อนข้างดีมาก และตรงบริเวณที่เขาอยู่ก็มีรถหรูขาย และตรงนี้ก็ยังมีโรงพยาบาล เขาบอกว่าอากาศที่นี่ก็กำลังดี และการที่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ก็สามารถเดินทางไปรอบเมืองกรุงเทพได้อย่างสะดวกสบายไม่มีปัญหาอะไรเลย และสามารถใช้งานได้ง่าย และเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟก็คอยให้ความช่วยเหลือดีมากๆเลย เมื่อเดินถึงสถานีแล้วเขาได้บอกว่า ระบบโครงสร้างพื้นฐานที่นี่มีความสะอาดสะอ้านมาก เมื่อเทียบกับที่อื่นอย่างเช่นประเทศอเมริกา ประเทศอเมริกานั้นล้าหลังกว่าที่เมืองไทยมาก และเมื่อเขาได้ขึ้นลิฟต์รถไฟฟ้าที่อยู่ใจกลางเมืองนนทบุรีเขาบอกว่าภายในลิฟต์นั้นก็มีความสะอาดเหมือนกัน ที่นิวยอร์ก ชิคาโก และฟิลาเดลเฟีย ยังสู้ที่นี่ไม่ได้เลย และเมื่อออกจากลิฟต์รถไฟฟ้ามาแล้ว เขายังได้บอกอีกว่า ที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างดูสะอาดมากๆ ไม่มีแม้แต่คนไร้บ้าน ไม่มีใครตะโกนใส่และไม่มีใครคุกคามอีกด้วย เขาต้องการเพียงแค่เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้น เมื่อเขาเดินเข้าลิฟต์ไปอีก เขาได้บอกว่า ที่นี่ช่างสะอาดหมดจดจริงๆ และไม่มีเศษขยะอยู่เลย และภายในลิฟต์ก็ไม่มีรอยนิ้วมือให้เห็นเลย ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานนั้นดีเยี่ยมมากๆ เมื่อเขาเดินออกมาจากลิฟต์แล้ว และเดินไปตามทางเดินเรื่อยๆ เขาได้สังเกตเห็นร้านขายดอกไม้ เขาบอกว่าร้านดอกไม้นี้มีความสวยมาก เขายังเล่าว่าเขาชอบเกี่ยวกับการออกแบบของดอกไม้มาก ร้านนี้มีดอกไม้หลากหลาย ซึ่งมีความสวยงามมากจริงๆเลย และหลังจากนั้นเขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆ แถวบริเวณซอยติวานนท์ เขาบอกว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่มาก ไม่มีอะไรมาเทียบเท่ากับที่นี่ได้เลย และตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาหิว เขาเห็นแม่ค้านั้นกำลังยืนขายของอยู่ เขาเห็นมีข้าวไข่เจียววางเอาไว้ ซึ่งราคากล่องละ 30 บาท เขาก็เลยซื้อข้าวไข่เจียวมากิน1กล่อง เขาบอกว่าแม่ค้าขายเพียงกล่องละ 30 บาทเท่านั้นเอง แต่เขาก็จะให้เงินแม่ค้าไป 40 บาทเลย แต่เมื่อยื่นเงินให้แม่ค้าไปแล้ว และแม่ค้าก็ทอนเงินกลับมาให้เขาอีกด้วย และหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกว่าบริเวณแถวๆนี้จะมีร้านอาหารริมทางขายอยู่หลายร้านเลย มีร้านข้าวกล่อง ร้านส้มตำ ร้านข้าวราดแกง ขนมจีน แม้กระทั่งข้าวหน้าเป็ด ข้าวมันไก่ และยังมีก๋วยเตี๋ยว มีเกาเหลาอีกด้วย ซึ่งก็มีความสะดวกสบายมากๆในการทานอาหารที่นี่ และเมื่อเขาเดินเล่นต่อไปเรื่อยๆ ก็ได้มาเจอกับป้ายรถเมล์ และเขาจะนั่งกินข้าวไข่เจียวที่ป้ายนี้เลย เมื่อเขาได้เปิดข้าวกล่องออกมาและได้ตักกินดู เขาบอกว่าไข่เจียวแค่นี้มันเป็นสิ่งที่อร่อยดีเหมือนกัน เขาแนะนำอีกว่าหากใครที่ได้มาเที่ยวที่กรุงเทพ ให้ลองซื้อข้าวไข่เจียวร้านนี้ เพราะว่าไข่เจียวร้านนี้รสชาติอร่อยจริงๆ และเขายังชมอีกว่าร้านนี้อร่อยกว่าร้านอื่นๆอีก จนหยุดกินไม่ได้เลย เมื่อเขาได้กินอิ่มแล้วก็ได้เดินเล่นต่อไปเรื่อยๆ เขายังได้บอกว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ดีจริงๆ ที่นี่มีอะไรดีอยู่มากมาย แต่ในช่วงขากลับเขาจะเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้า เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขารู้สึกทึ่งกับสินค้าที่มีอยู่มากมาย และไม่เหมือนที่อื่นในกรุงเทพเลย ถึงแม้ว่ากรุงเทพโซนนี้จะไม่ค่อยแออัดเหมือนกับที่อื่น แต่ก็ยังมีของขายอยู่มากมายอีกด้วย เมื่อได้เดินต่อมาเขาก็ขึ้นสะพานลอยไปเพื่อข้ามไปอีกฝั่งและจะไปที่ศูนย์ไปรษณีย์ ซึ่งก็มีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากจริงๆ เมื่อเดินลงสะพานลอยมาแล้วเขาก็มองเห็นร้านขายผลไม้ และช่วงขากลับเขาจะแวะไปซื้อผลไม้มาทาน เมื่อเขาได้ส่งพัสดุเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าการส่งที่นี่มีความง่ายมากๆ และง่ายสุดๆ และยังมีพนักงานที่คอยช่วยเหลือดีมาก เขาได้ส่งของไปที่พัทยา เขาบอกว่าที่นี่ก็ราคาถูกสุดๆ ถ้าเป็นที่ประเทศอเมริกาเพียงแค่วัสดุกล่องเล็กๆ ก็จะมีค่าส่งที่แพงมาก แต่ที่นี่ราคาเพียงแค่ 27 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยสำหรับเขา เมื่อเขาเดินออกมาจากไปรษณีย์ก็ไปที่ร้านขายผลไม้เลย เขาได้ซื้อมะละกอกับแตงโมมากิน และร้านผลไม้นี้ยังมีขนมต่างๆขายอีกด้วย ซึ่งดูแล้วช่างน่ากินไปหมดเลย แม่ค้าบอกว่าผลไม้ทั้งหมดราคา 40 บาท ตอนแรกเขาคิดว่า 60 บาท เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับที่นี่มาก และเมื่อเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าต่อรอบๆบริเวณนี้ก็จะมีตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มาก ซึ่งในตลาดจะมีขายทุกสิ่งทุกอย่าง และระหว่างที่เขาอยู่บนสะพานลอยนั้น เขาได้เห็นตึกที่อยู่ไม่ห่างจากเขามากนัก เขาบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจแล้วมีความเท่ เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเที่ยวและเดินเล่นแถวบริเวณนี้ มีห้างสรรพสินค้าและสวนสาธารณะขนาดใหญ่ด้วย เขายังบอกอีกว่าคอนโดของเขานั้นเป็นอาคารที่สวยงามจริงๆ การทำงานที่เมืองไทยนั้นเหมือนกับที่ฟลอริดาเลย เมื่อเขาได้มาถึงห้างสรรพสินค้าแล้วความคิดของเขา เขาคิดว่าศูนย์การค้าแห่งนี้มีขนาดใหญ่มาก และตรงนี้ก็มีของขาย มีบริการซ่อมรถ ร้านไปรษณีย์ มีร้านอาหาร และมีร้านค้าต่างๆอีกมากมาย ห้างสรรพสินค้านี้มีชื่อว่าโลตัส และมีลานจอดรถที่ค่อนข้างใหญ่มากด้วย ภายในที่นี่มีของขายทุกอย่าง มีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลย รวมทั้งร้านมือถือและสามารถติดฟิล์มกันรอยได้อีกด้วย และก็ยังมีโซนให้เด็กๆเล่นเต็มไปหมดเลย และตรงที่ชำระเงินก็จะมีคนต่อคิวเต็มไปหมด ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มีความใหญ่โตมาก และมีอาหารพร้อมทานได้เลยไม่ต้องรอคิวนาน ซึ่งต่างจากที่อเมริกามาก ที่อเมริกานั้นเงียบ แล้วก็ไม่มีขายอาหารเยอะแยะแบบนี้เลย ส่วนที่เมืองไทยนั้นมีอาหารหลากหลาย และอาหารก็อร่อยกว่า แล้วยังมีผู้คนมานั่งพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลาย และเมื่อออกจากห้างแล้วที่นี่มีร้าน KFC ที่มีขนาดใหญ่ เขาเดินออกมาจากห้างและขึ้นบันไดเลื่อนของสถานีรถไฟฟ้า เขาบอกว่าบันไดเลื่อนสะอาดและสามารถใช้งานได้ดี และตรงกระจกบันไดเลื่อนก็ใสสะอาดด้วยเหมือนกัน หากไม่เข้าใจในการขึ้นรถไฟฟ้า ก็จะมีพนักงานที่คอยให้บริการและสอบถามได้อีกด้วย เมื่อเขาได้ลงบันไดเขายังได้พูดว่าทุกอย่างสะอาดหมดจด ไม่มีขยะอยู่ตามบันไดเลย แม้แต่ราวบันไดก็สะอาด ไม่มีขี้ไม่มีฉี่ ไม่มีกลิ่นอะไรเหม็นเลอะเทอะเลย ไม่มีคนไร้บ้านตะโกนใส่ ไม่มีใครมารบกวนและหรือมาขอเงินเลย ขนาดสถานีขนส่งยังดูสะอาด และสแตนเลสนั้นก็ดูเงางาม เขาบอกว่าเขารู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ เขาเคยคิดและฝันเอาไว้ว่าอยากมาอยู่สถานที่แบบนี้จริงๆ เมืองนี้มีขนาดใหญ่ และมีสิ่งต่างๆให้ดูแล้วก็ให้ทำอีกมากมาย ส่วนคอนโดของเขานั้นเป็นอาคารที่สูงแล้วก็ใหญ่มาก เขาบอกว่าการเดินเล่นที่นี่ในตอนเช้า เขารู้สึกว่าสนุกแล้วก็น่าทึ่ง ที่นี่มีความสวยและมหัศจรรย์ อากาศก็ดี วิวก็สวยงามอีกด้วย เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกว่าการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าหากคุณแวะปั๊มน้ำมันที่ไหนสักแห่ง คุณจะพบที่นั่ง แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆในปั๊มน้ำมัน คุณจะสามารถเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันได้ทุกแห่ง ห้องน้ำที่นี่ให้บริการทุกคน เหมือนห้องน้ำสาธารณะ นับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าทึ่งของประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าชอบฉากเปิดตัวมาก ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นศูนย์การค้าก่อนที่คุณจะไปถึง คุณทำคลิปวิดีโอได้ดีมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าหากคุณสามารถเดินทางไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาได้ ซึ่งอาจจะไม่ไกลจากคุณมาก คุณก็จะสามารถขึ้นเรือโดยสารแม่น้ำจากท่าเรือตรงนั้น เพื่อไปยังใจกลางกรุงเทพถนนข้าวสาร สถานที่ราชการ วัดพระแก้ว วัดอรุณ ตลาดวังหลัง และมีสถานที่เที่ยวต่างๆอีกมากมายในโซนนั้น ก็จะเป็นการเดินทางที่ประหยัดแล้วมีความสวยงามและจะสนุกอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ